سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทั้งหลาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนเราให้มีการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มีความตักวา และตักวาคือการที่เราปฏิบัติด้วยกับ การทำตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในบทบัญญัติที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางมา โดยที่เรามีความหวังมีความปรารถนา ในผลตอบแทน และการที่เรายับยั้งตัวเองจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้าม โดยเอากฎเกณฑ์บทบัญญัติจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาบอกกับเรา โดยที่มีความกลัวการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรืออย่างที่ท่านตัลกอิบนุฮะบีบ ได้ให้ความหมายคำว่าตักวาเอาไว้ว่า อันตะมัลบิตออะติลลาห์อะลานูริมมินัลลอฮ์รอจาอะซวาบิลลาห์ วะอันตัตรุกะมะซียะตัลลอฮ์อะลานูริมมินัลลอฮ์คีฟะตะอาซาบิลลาห์พี่น้องผู้มีเกียรติ แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับท่านสิ่งหนึ่ง ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าลัมยุอตะฮุนนะอะฮัดุนกับลีไม่มีใครได้รับมาก่อนหน้านี้หมายความว่าไม่มีนบีท่านใดที่ได้รับสิ่งนี้มาก่อนหน้านี้ ก็คืออุอตีตุจวามิอัลกะลิม ท่านนบีได้บอกว่าฉันได้รับการ มีคำพูดสั้นๆ แต่ว่าเป็นคำที่ มีใจความครอบคลุมในหลายๆบทเรียน พี่น้องทั้งหลาย และนี่ก็เป็นหะดีษบทหนึ่งที่นับว่าเป็นญะวามิอะกะลิม นับว่าเป็นคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเป็นประโยคสั้นๆ เป็นคำสอนที่ท่านนบีบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ด้วยกับ3เรื่องด้วยกัน ท่านอิหม่ามอะห์มัดได้บันทึกในมุสนัด อิบนุมาญะห์และท่านอื่นๆได้ทำการบันทึกเอาไว้ในหะดีษที่รายงานโดยท่านอบูอายูบ อันอันซอรีอบูอายูบได้บอกว่าอันนะรุจุลันยาจาอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีชายคนหนึ่งได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกอล อิซนีวะเอาจิซ บอกกับท่านนบีว่าช่วยเตือนฉันหน่อย แล้วชายคนนี้บอกว่าวะเอาจิซคือขอสั้นๆในบางรายงานบอกว่าอัลลิมนีวะเอาจิซขอให้ท่านนบีสอนฉันหน่อย แต่ขอให้สอนสั้นๆพี่น้องดูนะว่าบรรดาซอฮาบะห์พยายามที่จะหา คำเตือนจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยายามที่จะหาประโยชน์ที่เขาจะได้จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้กระทั่งในเวลาเล็กๆน้อยๆก็ขอให้ท่านนบีเตือนและขอเป็นคำเตือนที่สั้นๆท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้เตือนเป็นคำเตือนกับเขาด้วยกับ3ประโยคด้วยกันว่า อิดากุมตะฟีศอลาติกฟะศ็อลลิศอลาติมุวัดดิอ เวลาที่เจ้าขึ้นไปละหมาดก็จงละหมาดด้วยกับการที่เป็นการละหมาดอำลา วะลาตะกัลลัมบิกะลามินตะตะซิรุมินฮุกอดันแล้วอย่าพูดที่เป็นคำพูดที่เจ้าจะต้องไปแก้ตัวในวันพรุ่งนี้และประการที่3ก็คือวะอัจมิอิลอายาสฟีไอดินนาส และจงรวมการหมดหวัง จากในน้ำมือของมนุษย์ทั้งหมดเลยพี่น้องทั้งหลาย หะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราไว้ใน3เรื่องด้วยกัน เรื่องที่1ก็คือท่านนบีเตือนเราให้เราเอาใจใส่กับการละหมาด แล้วให้ละหมาดให้ดีที่สุด เรื่องที่2ท่านนบีเตือนเราให้เราระวังในเรื่องคำพูดของเราแล้วเรื่องที่3ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ เชิญชวนเราแล้วก็เรียกร้องเราไปสู่การรู้จักมีความพอเพียง และไม่ให้เราขอกับใคร มาดูวะซียะห์แรกที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์คือท่านนบีบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ให้ทำการละหมาดเหมือนกับการละหมาดที่จะไม่ได้กลับมาละหมาดอีกแล้ว ที่เรียกว่าซอลาตะมุวัดดิอะห์ การละหมาดอำลาพี่น้องทั้งหลายเวลาที่เราจะไปที่ไหนก็ตามถ้าเราไปแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องกลับมา เราจะต้องได้วนกลับมาแน่นอนฮะเราอาจจะไม่ต้องมีการเตรียมอะไรมากมายเราอาจจะ ไม่ต้องมีการทำอะไรมากมายแต่ถ้าหากว่า <coughs> เราบอกว่าเราจะทำสิ่งนั้นโดยที่เราไม่หวังว่าเราจะกลับมาแล้ว และนี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราว่าให้เราทำการละหมาดซึ่งเป็นการละหมาดที่เรามีความรู้สึกว่าเราจะไม่ได้กลับมาละหมาดแล้ว เพราะนั้นพี่น้องทั้งหลาย การละหมาดใครก็ตามที่ได้ทำการละหมาดอย่างดี การละหมาดจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดเราให้มาสู่การปฏิบัติสิ่งที่ดีงามทั้งในโลกดุนยาและในอาคิเราะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะหนึ่งว่าอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร แท้จริงการละหมาดนั้นเนี่ยมันจะห้ามจากการทำสิ่งที่เป็นสิ่งอนาจาร แล้วสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายต่างๆบรรดานักวิชาการได้บอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราละหมาดแล้วเราก็ยังทำสิ่งที่ไม่ดีอยู่ให้เราพยายามในการแก้ไขการละหมาดของเรา หมายความว่าให้เราพยายามละหมาดให้ดีขึ้นแล้ววะซียะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในประโยคสั้นๆพี่น้องทั้งหลาย อิซากุมตะอิลาศอลาติกฟะศ็อลลิศอลาตะมุวัดดิอ์ เวลาที่เจ้าได้ทำการละหมาดให้ทำการละหมาดซึ่งเป็นการละหมาดที่เราคิดว่าเราจะไม่ได้ละหมาดอีกแล้วพี่น้องทั้งหลาย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทุกครั้งที่เราทำการละหมาด แล้วเราก็มีความรู้สึกถึงหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทนี้ แล้วเราก็คิดอยู่เสมอว่าเราจะไม่ได้ละหมาดอีกแล้วพี่น้องทั้งหลายแน่นอนว่าละหมาดของเราจะเป็นการละหมาดที่สมบูรณ์แบบจะเป็นการละหมาดที่เพียบพร้อมไปด้วยกับการหาแบบอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาปฏิบัติให้ถูกต้องตามรูปแบบของท่านนบี มาดูวะซียะห์ที่สองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการวะซียะห์ทำการตักเตือนพวกเราด้วยกับการเอาใจใส่กับคำพูด ครั้งหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกกับท่านมุอาซบินญะบัล รอฎิยัลลอฮุอันฮุ บอกกับท่านมุอาซตอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังทำการเตือนกันอยู่ว่ากอละอาลาอุคบิรุกะบิมะลากิซาลิกะกุลลิ ฉันจะบอกเจ้าไหมว่ามันจะมีสิ่งที่มาทำลายล้างความดีทั้งหมดเลย กุลตุบะลายานบีอัลลอฮ์มุอาซบอกว่าเอาสิโอ้นบีของอัลลอฮ์ ฟะอะคซะบิลิซานิฮิกอลกุฟฟะอะลัยกะฮาซาท่านนบีก็เอาลิ้นออกมาแล้วท่านนบีก็บอกว่าจงยับยั้งสิ่งนี้เอาไว้ให้ดีฟะกุลตุยานบีอัลลอฮ์วะอินนาละมุอาคซูนบิมานะตะกัลลัมุบิฮ มุอาซเลยถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าโอ้นบีของอัลลอฮ์เราจะต้องถูก สอบสวนเราจะต้องถูกลงโทษด้วยกับสิ่งที่เราได้พูดไปกันนั้นหรือท่านนบีได้บอกว่าซะกิลัตกะอุมมุกายามุอาซ เป็นสำนวนที่บ่งบอกถึงการอุทานให้ท่านให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของสิ่งนี้ว่า ยามุอาซ วะฮัลยะกุบุนนาสฟินนาริอิลลาอะลาวูจูฮิฮิมถามว่ามนุษย์เนี่ยจะถูกจับลงไปอยู่ในขุมนรกหรือว่าใบหน้าของมนุษย์จะถูกจับลงไปในนรกเนี่ย ด้วยกับสิ่งใด ก็ด้วยกับสิ่งที่ เขาได้พูดไปอิลลาฮะซออิดอัลซินะติฮิม ด้วยกับวาจาของเขาที่เขาได้เปล่งออกไป หมายความว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับมุอาซในหะดีษบทนี้ให้มุอาซได้รู้ว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราได้ถูกลงโทษ ในขุมนรก ก็คือการที่เราพูดโดยที่เราไม่ได้เอาใจใส่กับคำพูดของเราพี่น้องทั้งหลายเพราะนั้นหะดีษบทนี้ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ในประโยคที่สองเนี่ยว่า ลาตะกัลลัมบิกะลามินตะอ์ตะซิรุมินฮุกะดันอย่าพูดในคำพูดที่เจ้าจะมาทำการแก้ตัวในวันพรุ่งนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษอีกบทหนึ่งว่าอิซาอัศบะฮะบะนูอาดัมฟะอินนัลอาฎอกุลลฮาตุกัฟฟิรุลลิซาน เวลาที่เราตื่นขึ้นมาในยามเช้าเนี่ย เรือนร่างทั้งหมดเลย ก็จะทำการกลับไปหาคำพูดกลับไปหาลิ้นฟะตะกูล แล้วก็จะบอกกับลิ้นว่าอิตตะกิลลาฮะฟีนา บอกโอ้ลิ้นเจ้าจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กับพวกเราด้วยฟะอินนามานะฮนุบิกฟะอินิสตะกอมตัสตะกอมนาเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็อยู่กับเจ้านั่นแหละหมายความอยู่กับวาจาที่เจ้าจะพูดนั่นแหละถ้าหากว่าเจ้ามีความมั่นคงในคำพูดหมายความว่ามีการเลือกแต่คำพูดที่ดีงามอิสตะกอมนาเราก็จะมั่นคงไปด้วยวะอินิอวะญัตอิอวะญัตนาแต่ถ้าหากว่าเจ้าเบี้ยวไปเราก็เบี้ยวไปด้วยหะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังจะบอกกับเราว่าเรือนร่างของเราร่างกายของเรานั้นอยู่กับการขับเคลื่อนของวาจาของเรา ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่พูดวาจาไม่ดีแน่นอนเรือนร่างของเรามันก็จะไปในทางที่ไม่ดีแต่ถ้าเราเป็นคนที่พูดในวาจาที่ดีเรือนร่างของเรามันก็จะไป ในสิ่งที่ดี เพราะนั้นพี่น้องทั้งหลายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนบรรดาซอฮาบะห์อยู่ในหลายๆบท อีกหนึ่งในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ก็คือว่ามันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรฟัลยะกุลค็อยรอนเอาลิยัสมุต ใครก็ตามที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และศรัทธาต่อวันกิยามะห์เขาจงพูดแต่สิ่งที่ดีงามหรือไม่ก็ให้เงียบเสียพี่น้องทั้งหลาย เพราะนั้นหะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเริ่มต้นด้วยกับการพูด ให้เราได้พูดให้เราได้ทำการสอนให้เราได้ทำการตักเตือนกันแต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะพูดสิ่งที่ดีได้ก็ให้เราเงียบเสียอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสว่ามายัลฟิซุมินกอลินอิลลาละดัยฮิรอกีบุนอะตีด ไม่มีคำพูดใดก็ตามนอกจากว่าจะต้องไปอยู่ที่รอกีบอะตีด หมายความว่าเวลาที่เราพูดจาออกมาให้เรารู้เลยว่าคำพูดนี้ถ้าไม่ได้ไปอยู่ในตาชั่งความดี มันก็จะไปอยู่ใน ตาชั่งในความชั่วของเรา วะซียะห์สุดท้ายคำสั่งเสียของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหะดีษสั้นๆบทนี้เนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า อัจมิอัลยะสฟีไอดินนาสจงรวมความหมดหวังจาก น้ำมือของมนุษย์ หมายความว่าให้เราคิดอยู่เสมอว่ามนุษย์ไม่สามารถที่จะให้อะไรกับเราได้ แล้วเวลาที่เรามีความหวังที่อยากจะได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยให้เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอคิดในคำตรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าอะลัยซัลลอฮุบิกาฟินอับดะ อัลลอฮฺตะอาลายังไม่พอเพียงกับบ่าวของพระองค์อีกเหรอ วะมัยยะตะวักกัลอะลัลลอฮิฟะฮุวะฮัสบุฮ์ และใครก็ตามที่ได้มีการมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลานั้นถือว่าเป็นการพอเพียงสำหรับเขาแล้วเพราะนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติ ญะวามิอะกะลิมของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใน3ประโยคนี้เนี่ยบรรดานักวิชาการได้บอกถ้าใครได้นำมาใช้ในการดำเนินชีวิตแน่นอนเขาจะประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาและก็ในอาคิเราะห์ อิซากุมตะอิลาศอลาติกฟะศ็อลลิศอลาตะมุวัดดิอ เวลาที่ลุกขึ้นไปละหมาดให้ทำการละหมาดที่เราคิดว่าจะเป็นการละหมาดครั้งสุดท้ายของเรา วะลาตะตะกัลลัมบิกะลามินตะตะซิรุมินฮุกะดันแล้วอย่าพูดวาจาที่เป็นคำพูดที่เราจะต้องมาแก้ตัวในวันรุ่งขึ้น จะแก้ตัวในวันรุ่งขึ้นหรือต้องไปแก้ตัวในวันกิยามะห์ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะจมะอัลยะสฟีไอดินนาสแล้วก็จงรวมความหมดหวังจากในมือของมนุษย์พี่น้องผู้มีเกียรติ จุดหนึ่งที่เราควรจะต้อง ตักเตือนกันกับหะดีษบทนี้เนี่ยก็คือ ช่วงสุดท้ายที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าให้เรารวมความหมดหวังจากมือของมนุษย์ ข้อแตกต่างจากการหะดีษบทนี้เนี่ยที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราควบคุมตัวเราเองว่าอย่าไปขอใคร หมายความว่าในเรื่องของส่วนตัวของเราเนี่ยท่านนบีสั่งกับเราว่าให้เราคิดอยู่เสมอว่าเราจะต้องไม่ไปขอใครเด็ดขาด แต่ในหลายๆหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริมในการให้ เราจะพบเห็นว่าไม่มีหะดีษสักบทเลยที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราขอ แต่มีหะดีษเยอะแยะมากมายที่ท่านนบีได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ส่งเสริมในเรื่องของการให้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นการส่งเสริมการให้การเชิญชวนให้บริจาคการ เชิญชวนให้มีการแบ่งปันการเชิญชวนให้มีการช่วยเหลือกันหมายความว่าเรากำลังทำตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วการปฏิบัติในสิ่งนี้เนี่ยเพื่อห้ามผู้คนไม่ให้มาทำหะดีษบทนี้เพราะอะไรพี่น้องถ้าไม่มีใครที่ไปยืนอยู่ในจุดที่จะคอยช่วยเหลือผู้คนที่เขามีความต้องการแน่นอนพี่น้องคนที่เขามีความต้องการเนี่ยเขาก็จะต้องเป็นคนที่เอ่ยปากขอขึ้นมาซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามเอาไว้ อิสลามคือศาสนาที่ครอบคลุมในการดำเนินชีวิตของมนุษย์อิสลามคือศาสนาที่มองในมุมของสังคมไม่ได้มองในมุมของเรื่องส่วนตัวเพราะฉะนั้นขอให้เราได้นำหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราได้เรียนรู้ในประโยคสั้นๆนำมาคิดและก็นำมาสู่การปฏิบัติเพื่อเราจะได้ประสบความสำเร็จในทั้งในโลกดุนยาและก็ในอาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิ إنه كان غفارا.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.